ใครที่กำลังจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ พลังงานของไพ่ใบแรกนะคะ เป็นพลังงานของไพ่ The Chariot นะคะ ชัดเจนว่าเป็นชาวราศีกรกฎนะคะ แล้วก็เป็นพลังงานของคนที่อยู่ทางไกลนะคะ เป็นรักทางไกล เป็นรักออนไลน์ก็ได้ เป็นเดทออนไลน์ก็ได้นะคะ เป็นรักที่มีระยะทางอย่างแน่นอน แล้วก็เป็นชาวต่างชาติต่างภาษาด้วยเช่นกันนะคะ ไพ่ใบที่ 2 เป็นพลังงานของ Eight of Cups 8 ถ้วย เป็นพลังงานของชาวธาตุน้ำนะคะ ธาตุน้ำก็จะมีกรกฎพฤศจิกมีนนะคะ เป็นพลังงานของความสัมพันธ์ที่มีการเลิกรากันไป มีการถอยห่างออกจากความสัมพันธ์ มีการเฟดออกจากความสัมพันธ์ไป หรือมีการหยุดชะงักในการคุย มีการจบความสัมพันธ์ไปอย่างแน่นอนนะคะ ไพ่พลังงานใบสุดท้ายเป็น Eight of Cups เป็นพลังงานของชาวธาตุน้ำด้วยเช่นกันนะคะ กรกฎพฤศจิกมีน พลังงานของไพ่ใบนี้นะคะ การันตีได้ว่าเป็นพลังงานของการ return ของความสัมพันธ์เก่าๆอย่างแน่นอน เป็นความสัมพันธ์เก่าๆ เป็นพลังงานของคนเก่าๆอย่างแน่นอนที่จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณตอนนี้นะคะ